ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ คลิปนี้นะครับก็มาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆทักมาทางแชทนะครับเพื่อนๆก็ มีเพื่อนๆถามเข้ามาวันนี้ สองท่านนะครับเพื่อน ทั้งสองท่านถามอาการเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่ารถคนละรุ่นเด้อนะครับเพื่อน รถคนละรุ่นนะครับ ก็คือ มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า มีโอ125นะครับกับมีโอ115คาร์บูเรเตอร์นี่แหละนะครับ มีอาการนะครับก็คือ รอบเครื่องค้างนะครับเพื่อนรอบเครื่องค้างนะครับ เกิดจากอะไรนะครับกล่าว คือเพื่อนๆเขาอาจจะไปทำเครื่องหรือล้างคาบูมาอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆเขาเจอปัญหาก็คือ เวลาติดเครื่องขึ้นนะครับ บิดคันเร่งแล้วรอบมันลงช้านะครับ รอบมันลงช้ารอบเครื่องมันลงช้านะครับ ทีนี้พอไปปรับนะครับ ไปปรับสกรูตัวนี้นะครับเพื่อน ไปปรับสกรูตั้งรอบเครื่องนะครับพอปรับแล้วนะครับ เวลารอบเครื่องมันลงนะครับ มันลงมันก็ดับนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราไปตั้งขึ้นอีกนิดนึงนะครับ รอบเครื่องมันก็กลายเป็นรอบเครื่องค้างนะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้นะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามามันเกิดจากอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆก่อนที่ เพื่อนๆจะไปทำการตรวจเช็คอย่างอื่นนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ผมจะพูดควบไปถึงรถ2จังหวะด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูก่อนว่าสายคันเร่งเพื่อนๆน่ะมันค้างไหมมันลงช้าหรือเปล่า มันฝืดมันติดมันขัดไหมนะครับเพื่อนๆถ้าสายคันเร่งลื่นดีลงสุดเป็นปกตินะครับ ลำดับต่อมาก็ให้เพื่อนๆมาเช็คตรงร่องนี้นะครับเพื่อนๆไอ้ร่องที่ สายคันเร่งอยู่นี้นะครับเพื่อนๆไอ้ร่องตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ร่องตรงนี้มันบีบมันตีบมันตันไหมนะครับเพื่อนบางทีเขาไปงัดมันอาจจะบีบสายคันเร่งทำให้สายคันเร่งเราลงช้าก็ได้นะครับเพื่อนนะครับก็ต้องทำการตรวจเช็คนะตรงจุดนี้ร่องนี้ด้วยนะครับเพื่อนนะครับก็อย่าพลาดนะครับเคยเจอมาแล้วนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นรถออโต้นะครับก็จะมีสายยาง จะมียางไปอุดตรงปลายสายคันเร่งนะครับเพื่อนๆอุดตรงปลายสายคันเร่งไอ้ยางตัวนี้มันเปื่อยแล้วมันลงมาค้างอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนมันไหลลงมาค้างตรงนี้นะครับ เจอประจำนะครับเพื่อนอันนั้นต้องเด็ดออกดึงให้ขาดไปเลยนะครับเพื่อนนะครับ ก็เคยเจอนะครับเพื่อนลำดับต่อมานะครับเพื่อน ให้เพื่อนๆทำการคลายนะครับสกรูปรับตั้งลงก่อนนะครับ คลายสกรูปรับตั้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ชี้ผมนี่แหละนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็เร่งดูหน่อย มันค้างไหมมันติดมันขัดไหมนะครับเพื่อน นะครับ หลังจากที่เราเช็คจุดนี้คลายจุดนี้แล้วนะครับ มัน มันก็ยังมีอาการคันเร่งค้างอยู่นะครับเพื่อนๆมันก็ยังมีอาการคันเร่งค้างอยู่ก็ต่อไปนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆทำการโยกตรงนี้นะครับ ตัวนี้แหละนะครับ ดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกเลยนะครับ ถ้าดึงได้งานงอกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เหมือนกับตัวนี้แหละนะครับไอ้คาบูตัวนี้มันก็จะมีระยะฟรีอยู่นะครับ ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ สาเหตุที่ได้เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วถ้านะครับไอ้ตัวนี้มันดึงเข้าดึงออกได้นะครับ เพื่อนๆไอ้เจ้าเขาเรียกว่า ลิ้นเร่งหรือว่าปีกผีเสื้อถ้ามันขยับเข้าขยับออกได้นะครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่าไอ้ปีกผีเสื้อสึกนะครับเพื่อนนะครับ แล้วปีกผีเสื้อสึกมันเป็นยังไงนะครับเพื่อนเอานะครับ ผมให้เพื่อนๆดูเต็มๆเลย นะครับ เห็นอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆเห็นแสงลอดมาใช่ไหม นะครับ นี่เพื่อนๆจะเห็นแสงลอดมานะครับ นั่นหมายความว่าถ้าแสงมันลอดมานะครับ นั่นหมายความว่า ส่วนผสมของท่านบางนะครับ ส่วนผสมของท่านบางนะครับ มันก็จะเป็นอาการเหมือนรถน้ำมันจะหมดนั่นแหละนะครับ รอบเครื่องมันจะสวิงขึ้นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอากาศมันเข้าเยอะน้ำมันเข้าน้อยนะครับเพื่อนๆอันเนื่องมาจากลิ้นปีกผีเสื้อมันสึกนะครับเพื่อนๆหรือว่าลิ้นเร่งนี่แหละนะครับ มันสึกนะครับ อาการนี้เกิดขึ้นได้นะครับ ทั้งรถ เขาเรียกว่ารถคาร์บูเรเตอร์หรือรถหัวฉีดนะครับเพื่อนๆสาเหตุที่มันเกิดจาก เรียกว่าปีกผีเสื้อมันสึกก็เพราะว่าไอ้รถคันนั้นนะครับ เปิดกรอง ไส้กรองฉีกขาดนะครับเพื่อนๆใส่ไส้กรองเทียม ปัญหานี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วถ้าเป็นคาบูลูกเร่งธรรมดาล่ะ แล้วถ้าเป็นคาบูลูกเร่งธรรมดาล่ะ นะครับ มีอาการแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเป็นคาบูลูกเร่งธรรมดานะครับเพื่อนๆก็ ถ้าเพื่อนๆเอาไฟส่องนะครับ ไฟส่องแล้วนะครับ มันเกิดแสงลอดด้านข้างลูกเร่งนะครับ ก็คืออาการเดียวกันเลยรอบเครื่องมันจะค้างนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นคาบูลูกเร่งนะครับ มีแสงลอดด้านข้างซ้ายขวานะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนลูกเร่งนะ ถ้าเปลี่ยนลูกเร่งแล้วนะครับ อาการไม่ดีนะครับ เพราะว่าเสือมันสึกไง เสือมันสึกนะครับ ก็เปลี่ยนคาบูไปเลยนะครับ ส่วน เคสของลิ้นเร่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของรถหัวฉีดหรือคาบูที่เป็นลิ้นเร่งปีกผีเสื้อแบบนี้ก็เปลี่ยนคาบูเหมือนกันเด้อนะครับเพื่อนๆให้เปลี่ยนคาบูนะครับเอานะครับ ถ้าหากว่าคาบูของเพื่อนๆนะครับ ได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับ ดีทุกอย่างผ่านทุกจุดนะครับเพื่อนๆลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆก็นะครับ ให้เพื่อนๆมาทำการนะครับ ตรวจเช็คที่นะครับ แป้นคอรีดนะครับเพื่อนๆแป้นคอรีดนะครับมันอาจจะมีจุดรั่วตั้งแต่นะครับฐานล่างเลยอันนี้ผมจะพูดควบทั้ง2จังหวะและ4จังหวะนะครับแป้นคอรีดนะครับบางรุ่นมันมีโอลิงบางรุ่นเป็นประเก็นอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆเช็คด้วยว่าโอลิงประเก็นมันขาดไหมน็อตมันคลายไหมแล้วก็ไอ้สายแวคคัมต่างๆที่อยู่ข้างคอรีดนี้นะครับเพื่อน มันแตกมันหลุดมันขาดมันรั่วหรือเปล่านะครับเพราะว่าไอ้สายพวกนี้นะครับบางรุ่นก็ต่อไปก๊อกน้ำมันบางรุ่นก็ ต่อไปที่ระบบบำบัดไอเสียนะครับเพื่อนให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คก่อนเด้อนะครับรวมไปถึงนะครับ รุ่นรถที่เป็นเขาเรียกว่าคอรีดยางนะครับเพื่อนๆ คอรีดยางนี้ถ้ามันรั่วนิดนึงนะครับอากาศมันซึมเข้าไปได้นะครับมันก็ รอบเครื่องค้างได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับอีกจุดหนึ่งนะครับจุดตายเลยนะครับของรถยามาฮ่าในหลายๆรุ่นก็คือ ตัวแป้นนะครับตัวแป้นที่สวมเข้าตูดคาบูเนี่ยนะครับไอตัวแป้นที่สวมเข้ากับตูดคาบูนะครับไอแป้นยางตรงนี้นะครับไอแป้นยางตรงนี้นะครับมันจะมาสวมเข้ากับ มันจะมาเชื่อมติดกันกับ ท่ออลูมิเนียมนะครับ ส่วนมากมันมักจะรั่วตรงท่อตรงนี้แหละนะครับตรงข้อต่อท่อนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นมีโอหรือว่าตระกูลฟิโอลงฟิโอเล่ฟีโน่หัวฉีดนะครับให้ระวังตรงนี้แหละนะครับ จุดที่นะครับจุดที่ ท่อยางนะครับเชื่อมติดกันกับแป้นคอรีดนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆระวังด้วยนะครับว่าจุดนี้นะครับอาจจะมีโอกาสรั่วนะครับเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสรั่วแล้วก็อากาศมันเข้าไปทางช่องทางนี้นะครับมันก็เลยทำให้ส่วนผสมบางนะครับคำว่าส่วนผสมบางก็คือน้ำมันลงน้อยนั่นแหละนะครับก็เป็นลักษณะเหมือนกับจังหวะที่รถน้ำมันจะหมดนะครับมันจะเร่งแวดขึ้นนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะวูบดับนะครับเพื่อนๆทีนี้ถ้าเป็นรถ2จังหวะนะครับเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ถ้าเป็นรถ2จังหวะก็ให้เพื่อนๆเปิดชุดห้องจานไฟออกนะครับเปิดชุดห้องจานไฟออกนะ เอาน้ำมันผมมาจากไหนมาหกเนี่ยนะครับ ไอในห้องจานไฟนะครับเพื่อนๆในห้องจานไฟก็จะมีนะครับก็จะมี ซินจานไฟอยู่1ตัวนะครับเพื่อนๆไอซินจานไฟตรงนั้น นะครับ รั่วนะครับซินจานไฟแตกรั่วหมดสภาพนะครับทำให้ เวลาเครื่องยนต์ทำงานมันดูดอากาศเข้าฝั่งข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยงฝั่งซินจานไฟนะครับก็เลยทำให้ส่วนผสมบางนะครับรวมไปถึงนะครับเพื่อนๆประเด็นที่ว่าประเก็นฝาสูบหรือว่าประเก็นเชื้อสูบของรถ2จังหวะมันรั่วนะครับพอมันรั่วนะครับ มันดูดอากาศเข้าไปข้างในนะครับก็เกิดเป็นอาการส่วนผสมบางนะครับพอส่วนผสมบางแล้วผลที่จะตามมาก็คือ รอบเครื่องมันจะสูงเองมันจะสวิงขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คเบื้องต้นง่ายๆนะครับเพื่อน ถ้าเป็นในคาบูผมก็บอกไปแล้วว่าวิธีการตรวจเช็คถ้า ไอ้เจ้าตัวปีกผีเสื้อหรือว่าลิ้นเร่งโยกซ้ายขวาได้ก็คือเปลี่ยนเลยนะครับ หรือว่าลูกเร่ง นะครับ มันมีแสงลอดด้านข้างซ้ายขวาก็คือเปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ทีนี้พอมาถึงจุด ตั้งแต่หลังคาบูมานะครับ ตั้งแต่หลังคาบูเรเตอร์มาหรือว่าหลังลิ้นเร่งมานะครับ ให้เอาเบนซินบีบใส่นะครับ ให้เอาเบนซินบีบใส่นะครับ เบนซินบีบใส่โดนตรงไหนนะครับ แล้วรอบเครื่องมันคงที่มันนิ่ง นั่นหมายความว่าจุดนั้นมันรั่วนะครับ ก็คือวิธีการตรวจเช็ค ง่ายที่สุดนะครับเพื่อนๆเอานะครับ คลิปนี้ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกท่านนะครับเอานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมในเด้อพี่น้องเด้อเอาฝากสวัสดีเพื่อนๆสปป.ลาวแล้วก็ฝั่งเมียนมาด้วยนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ